สวัสดีครับ กระบะคันไหนน่าซื้อนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาดูพาชมรถที่ยังไม่ติดจองนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยสองแสนกว่าบาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันห้าร้อย หกพัน เบาๆนะครับ งบผ่อนเบาๆจัดให้เลยนะครับ ไม่มีทั้งรีโวตัวไฮตัวท็อปแบบนี้ ISUZU สวยๆแบบ X Series ก็มีนะครับ หน้าใหม่ตัวใหม่ตัวเตี้ยก็มีนะครับ ครบจบคลิปนี้นะครับ อัปเดตสต็อกให้ดูนะครับ ยาวๆประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ รับประกันเลยลูกค้านะครับ ได้รถสวยถูกใจใช้แน่นอนนะครับ ใช้นะครับ เข้าไร่เข้าสวนก็ได้ ใช้ทำงานขับไปทำงานก็ได้นะครับ ดูให้จบบอกเลยว่าห้ามพลาด คลิปนี้อัปเดตสต็อกรถสวยๆ เข้าใหม่หลายคันเลย แคปออโต้ แคปเกียร์กระปุก ตัวเตี้ยตัวสูง นิสสัน ISUZU และรถที่หลุดจองมีให้ครบมากกว่า หกสิบ คันนะครับ ดูคลิปนี้จบลูกค้าในรถใช้นอนพร้อมโปรของแถมนะครับ น้ำมันเต็มถังประกันเกียร์ซับศูนย์ฟรี หนึ่ง ปีห้ามพลาดนะครับ ก่อนจะไปดูรถกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับ บอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวอัปเดตสต็อกให้ดู กระบะด้านหลังคัดมาให้แล้วนะครับ ตัวท็อปท็อปรถสวยๆและไปบอกเลยนะ มีไมล์หลักหมื่นไมล์หลักพันนะครับ น้อยสุดเนี่ยประมาณ สองพัน เอ้ยประมาณ เจ็ดพัน โลนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน โลเท่านั้น ห้ามพลาดเลยประวัติศูนย์ด้วยนะครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขา สาม สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ครับ วันนี้เราจัดรถสวยมาให้แล้วนะครับ เป็นรถนะครับที่มีโปรติดทุกคันเลยนะครับ โปรติดโปรแถมนะครับ เป้แถมให้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีโวตัวไฮแบบนี้นะครับ สี่ประตูตัวท็อปนะครับ คู่แข่งกับตัว X Series เลยนี่แหละครับ คู่แข่งกันคู่กัดเลยนะครับ ราคาใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ค่าตัวใกล้เคียงกันนะครับ สีดำกับสีขาว ลูกค้าชอบค่ายไหนจัดได้เลยนะครับ X Series ที่สวยแบบนี้นะครับ โลโก้ตัว X ค่าตรงกลางนะครับ แบบนี้ไมล์หลักหมื่น ข้อดีคือไมล์หลักหมื่น และปี ยี่สิบสอง ด้วย ปีใหม่ครับ ออกใหม่เกือบล้านนะครับ น่าจะเป็นล้านเลยนะ จะ X Series เนี่ย คันนี้ขายอยู่แค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ไปมี สาม คัน X Series นะครับ ถูกสุดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ไมล์ เก้าหมื่น นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว สเกิร์ตรอบคันครบ มี roll bar ให้พร้อม คันนี้สวยๆ สภาพเดิมๆ นะครับ รถสวยรถงามนะครับ ใครสนใจทักหาได้เลยนะครับ อ่ะ ยังว่างอยู่นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ได้เกียร์ออโต้ครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้นะ ส่วนอีกคันนะครับ คู่กันเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวรีโวตัวไฮครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด สีขาว ค่ายโตโยต้า อ่ะ รู้อยู่แล้วครับว่าเครื่องทนทนถึกๆนะครับ ทะเบียน สองศูนย์เจ็ดแปด ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ จะฟรีดาวน์ก็ได้ จะซื้อเงินสดเงินผ่อนได้หมดเลย ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ โคตรสวยโคตรคุ้มนะครับ ผมบอกเลยว่าฟังก์ชันครบครบ เซ็นเซอร์รอบคันเบาะหนังกล้องหลังครบ แล้วก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้ โคตรสวยครับ ดูเลยครับ ช่วงล่าง Superflex นะครับ จะเขียนอยู่ว่า Prerunner Superflex Suspension นี่ครับ เห็นไหม สวยคุ้มนะครับ ออกใหม่เป็นล้านวันนี้เหลืออยู่แค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้เช่นกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับราคา สองแสน กว่าบาทนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับส่วนคันนี้ครับเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสน ต้นๆผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ต้นๆเช่นกันผ่อนโคตรถูกได้กระบะสี่ประตูไปใช้นะครับคุ้มมากคิดดูครับลูกค้าเอาไปผ่อนนะครับในงบแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ได้กระบะสี่ประตูไปใช้โคตรคุ้มสีขาวยางใหม่สี่เส้นนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะหน้าใหม่นะครับทะเบียนสี่สองสองหนึ่งครับยังว่างอยู่ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้เลยสนใจทักมารถปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนเดียวนะไมล์แสนเดียวเกียร์กระปุกหกสปีดครับเนี่ย รถสวยอยากแนะนำให้ใช้นะครับ อยากแนะนำให้ใช้นะครับและอีกคันหนึ่งนะครับตรงนี้นะราคานะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับมามาดูครับนี่เลย D-Max นะครับหล่อๆทรงออฟโรดสวยๆนะครับ คันนี้ นะครับผมบอกเลยนะเป็นตัว Z Patrick รถปีสิบสองนะครับ ปีสิบสองนะรถเดิมนะครับสภาพคือบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ออกใหม่ตอนเขาออกป้ายแดงนะ เก้าแสน เกือบล้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะมีกล้องหลังให้นะครับกล้องหลังจอทัชสกรีน นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ทุกอย่างมีครบ นะครับเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะเครื่องทนทนถึกๆอยู่แล้วนะครับวิ่งได้เป็นล้านคันนี้ขายนะครับผ่อน หกพัน นะผ่อน หกพัน ตลอดสัญญานะครับ แล้วก็ ราคาขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับหายไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเจ็ดสิบ เลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้สีขาวเดิมๆนะครับอันนี้เราเพิ่งเข้ามานะครับสี่ประตู Highlander เกียร์กระปุกนะสีขาวสภาพเดิมนะครับ สวยไหมครับ รถเดิมนะครับสภาพสวยไม่ชนไม่ไม่พลิกคว่ำนะครับซื้อได้นะครับคันนี้นะซื้อได้ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับจองได้เลยนะครับจองได้นะครับสภาพสวยนะครับ <coughs> ไปดูกันต่อครับไปดูกันต่อนะครับไม่มี รีโวตัวมิดนะนี่ตัวซูเฟกนะครับตัวมิดปียี่สิบแบบนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเหลือไมล์เจ็ดหมื่นกับไมล์เจ็ดหมื่นสองพันนะครับมีสองคันนะ เกียร์ออโต้นะครับตัวมิดตัวคือตัวรองท็อปนะครับถ้าตัวไฮสีขาวเมื่อกี้คือตัวท็อปแต่คันนี้ก็คือตัวมิดนะครับต่างกันแค่เรื่องออปชั่นบางอย่างแต่ที่เหลือเหมือนกันหมดยางใหม่สภาพสวยแบบนี้นะครับราคานะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเกียร์กระปุกก็จะมีสีดำนะครับราคาเท่ากันนะแต่ว่าจะ เป็นตัวเกียร์กระปุกเนาะหกสปีด ราคาเท่ากันเลยนะครับสนใจจองได้ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับ รีโวปี สิบเก้า นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น นะ เกียร์กระปุกอีกหนึ่งคันนะครับ ที่สีสันสวยเดิมน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ หน้าหล่อแบบนี้นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหก นะครับ ทะเบียน เจ็ดศูนย์เจ็ดหก ทะเบียนสวยด้วยนะครับ คันนี้เลขคู่เลย อ่า หน้าขี้หลังคู่นะครับ สีขาว สี่ ประตู ตัวสูง Prerunner นะครับ คันนี้ราคานะครับ ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ปกติต้อง ห้าแสน ประมาณ ห้าแสนสอง นะ ถือว่าถูกนะครับ ซื้อได้แล้วสภาพรถสวยมากนะครับ เป็น รีโว สี่ ประตูนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้มันจะขาย ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ คันนี้เกียร์กระปุกขายอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถูกกว่า ห้าหมื่น นะครับ ถูกกว่า ห้าหมื่น นะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆนะครับ เป็นตัวสูง กระบุงกระบะบรรทุกได้สบายนะครับ นี่บรรทุกได้สบายเลยนะครับ อ่ะ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ จองได้นะ สีขาวสวยๆเนียนๆคีนๆนะครับ จองได้ อ่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าหาตัวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ เมื่อก่อนมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ตอนนี้นะ ผมบอกเลยซื้อสต็อกมาแน่นๆเลยประมาณ หกเจ็ด คันนะครับ มีสีขาว มีสีบรอนซ์นะครับ ราคาอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อย่างคันนี้ไม่แค่ หกหมื่น นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สวยมาก ได้รีโวตัว สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ได้ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ สีขาวหน้าหมูป่า ทะเบียน สองสามเก้า ครับ ทะเบียนเขียวนะครับ กรอบตัวนี้พื้นขาว อ่ะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลยครับ รถมือเดียว สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที แซด Edition นะครับ รถปียี่สิบเอ็ดครับ รถประมาณ สี่ ปีเท่านั้นนะครับ รถ สี่ ปีนะครับ คุ้ม ผมบอกเลยไม่หลักหมื่นเอง ไม่แค่ หกหมื่นหกพัน โล บรรทุกง่ายบรรทุกสบายขึ้นรถขึ้นลงก็ง่ายครับ นี่เห็นไหม สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ มีสามสี สีบอล สีขาว สีเทา นะครับ เนี่ยยังว่างอยู่ ผ่อนประมาณ ถ้าฟรีดาวผมก็ตีว่าแปดเจ็ดพันเก้าแล้วกันนะครับ เอาไม่ขายฝันเลยนะ เอาแบบลูกค้าประวัติใสไม่มีไม่มีเครดิตอะรายได้ประมาณเดี๋ยวนะ หมื่นหกหมื่นเจ็ดอ่ะ ฟรีดาวได้เลยนะครับ หมื่นหกหมื่นเจ็ดฟรีดาวได้เลยนะครับ จบๆนะ ทุกอาชีพทุกจังหวัดครับ ซื้อได้ ไปกันต่อครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับตัวคันนี้นะครับ มีเคลลี่บอยให้ไมล์เจ็ดหมื่นนะ คันนี้รีโวตัวมิดนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นโล รถก็เพิ่งเข้ามา ยังไม่ทำอะไรนะครับ ตัวมิดปียี่สิบนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลย ตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีทั้งโหมดเกียร์ manual ให้ด้วยนะครับ แรงม้าเยอะ torque สวย torque เยอะนะครับ คันนี้ ห้าแสน อ่า แปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับ คันนี้ย้ำว่าไมล์เจ็ดหมื่นทะเบียน สี่เจ็ดสี่สอง อ่ะ ยังว่างอยู่ครับ จองได้นะ เหลืออยู่แค่สองคันสุดท้ายแล้วนะครับ บอกแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ จองวันนี้ได้โปรแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเองอะไรเลยนะครับ และผมบอกเลยว่าแถมให้ด้วยคุ้มๆนะครับ คุยง่ายจบง่ายเป็นกันเองนะครับ มาต่อครับนี่สำหรับรถที่เข้าใหม่มานะครับ จะมี Navara Black Edition นะครับ คันนี้ไมล์สามหมื่น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเกียร์กระปุก ราคาถูกนะ ให้ราคาถูกเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ Black Edition เกียร์กระปุกนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน เอง เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ Black Edition สวยๆนะครับ ปี สิบเก้า ยี่สิบ คันนี้กล้องก็มีให้นะครับ ครบๆนะ ว่างอยู่จองได้นะครับ แล้วก็จะมี Navara เป็นตัว สี่ ประตูและ cab นะครับ คันนี้ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ตัว E ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ข้อดีคือปีใหม่ด้วย แล้วไมล์น้อยนะครับ ไมล์หลักหมื่น ได้เกียร์ออโต้อีกเบาะหนังกล้องรอบคันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเทอร์โบคู่นะครับ ตัวนี้ไปบอกนะว่าขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเป็นตัว cab นะ ตัว cab ขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โคตรคุ้มนะครับ ถือว่าราคาถูกเลย และเป็นเทอร์โบคู่นะ วิ่ง สองร้อย กว่านะครับ เดิมๆนะ แรงม้าเยอะขับดีพวงมาลัยเบากว่าเดิม น่าใช้กว่าเดิมด้วยนะครับ แบบนี้ยังว่างอยู่นะครับ จองได้นะ จองได้นะครับ ส่วน สี่ ประตูที่เป็นเกียร์ออโต้ครับ อย่างคันนี้นะครับ ขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ จองได้ครับ ยังว่างอยู่เหมือนกันนะ ยังว่างอยู่นะครับ สามารถจะจองได้เลยนะ รถสวยนะครับ แล้วก็แถมให้ด้วย Fortuner อีก สอง คันนะครับ ถ้าตัวนี้ขายอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ Fortuner ปี สิบสอง สิบสาม หน้าแชมป์นะ คันนี้นะครับ ยังว่างอยู่เช่นกันนะครับ ขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาท อ่า ขับสองนะครับ ขับสอง เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ส่วนอีกคันไม่รู้ว่าจองหรือยังว่าติดจองหรือยัง ขายอยู่ สองเก้า นะครับ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ คันนี้จะเป็นตัวหน้ายักษ์นะครับ หน้ายักษ์เนาะ ตัวนี้รถปี สองพันเจ็ด ขับ สี่ ดี โฟร์ ดี นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ไป ประมาณนี้ครับ วันนี้อัปเดตให้ดูนะครับ กระบะยังไม่ติดจองนะครับ ทุกคันเลยนะครับ จองได้ พร้อมโปรแคมเปญประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ฟรีหนึ่งปีนะครับ วันนี้เป้ก็พาดูนะครับ ให้ดูว่าอาโซนนี้นะครับ คันไหนว่างอยู่ คันไหนจองได้นะครับ ให้ดูลูกค้าจะได้รู้ว่าวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับ ได้รู้ได้ชมเลยว่ารถคันไหนยังว่างอยู่นะครับ และสามารถจะจองได้เลยเพื่อขอข้อมูล ขอรายละเอียดนะครับ ทักหาโทรหาไปได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ จะได้ไม่ตกข่าว จะได้แบบโทรมาถามแล้วจะได้รู้ว่าเออรถคันไหนติดจอง คันไหนยังไม่ติดจองนะครับ โทรนะครับ เป้รอรับสายอยู่นะครับ ผมวันนี้ขอตัวนะ ลาไปก่อน อย่าไปรับสาย ไปให้ข้อมูลลูกค้าที่ทักมาโทรมานะครับผม สวัสดีครับ